วันที่ สามสิบ มกราคมนี้เป็นวันทำงานวันแรกหลังสิ้นสุดวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีน สิบ วัน อิทธิพลจากรังสีความเย็น ทั่วไต้หวันอากาศหนาวเย็น หลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา เช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดบนเกาะไต้หวันพบที่เขตกงกวนเมืองเหมียวลี่ สี่จุดเจ็ด องศา ตามด้วยเมืองจีหลง ห้าจุดสาม องศา
可以看到，其实整体上在整个西半部地区以及宜兰花莲，还有离岛的金门跟马祖，都有出现十度以下的一个温度。
เช้าวันพรุ่งนี้และวันมะรืนยังมีโอกาสจะพบอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าความกดอากาศสูงจากจีนแผ่นดินใหญ่จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกทะเลไป วันพรุ่งนี้และมะรืนอากาศจะอุ่นขึ้น ทุกพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดมากกว่า ยี่สิบสอง องศา คืนวันพุธมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมาเยือนอีก แต่ระลอกนี้กำลังไม่แรงนัก
所以其实，在低温方面还有再稍微的上升一些。随着东北季风的增强，迎风面像是桃园以北跟东半部会逐渐转为有局部短暂雨的一个现象。而在周五之后呢，水汽会再更为的增加。
กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าช่วงครึ่งแรกของสัปดาห์นี้อากาศจะดี ส่วนครึ่งหลังจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆ กลางวันกับกลางคืนอุณหภูมิต่างกันมาก ต้องดูแลรักษาความอบอุ่นให้แก่ร่างกายด้วย คลื่นลมหนาวส่งผลให้หยุนหลินซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมสำคัญ ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา เกษตรกรที่ปลูกเมลอนออกตรวจดูพืชผลของตน ระยะนี้ตรงกับช่วงปักดำกล้านาปี ชาวนารีบนำผ้าใบมาคลุม หรือใช้วิธีเพิ่มน้ำรักษาความอบอุ่นให้แก่ต้นกล้าข้าว
我不知道啊。
ตำรวจนิวไทเปตรวจค้นยาเสพติดพบผู้ต้องหามีการปลอมแปลงบัตรถิ่นที่อยู่หรือบัตร เอ อาร์ ซี และบัตรประกันสุขภาพคาดว่านำไปขายให้แก่แรงงานต่างชาติ
这四张是从他身上搜出来的吗？
ตำรวจยึดเอกสารปลอมนับร้อยชิ้น ข้างๆยังมีเครื่องพิมพ์ที่กำลังทำงานอยู่ ผู้ต้องหาสามรายนี้ทำการปลอมแปลงเอกสารเอง ซึ่งถูกรวบตัวทั้งหมดแล้วตำรวจตรวจสอบพบว่าหัวโจกคือชายแซ่เย่อายุ สี่สิบ ปี ใช้ห้องพักในโรงแรมม่านรูดที่เขตหลูโจวนครนิวไทเป ทำบัตร เอ อาร์ ซี และบัตรประกันสุขภาพปลอม และจากการค้นตัวยังเจอเอกสารปลอมจำนวนหนึ่ง คาดว่าจะนำไปขายให้แก่แรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย
为犯嫌欲制造假证件牟利，随后将涉案三人啊依违反毒品防治条例、伪造特种文书案移送新北地检侦办。
บัตร เอ อาร์ ซี ปลอมในตลาดมืดราคาใบละ สี่พัน ถึง หกพัน เหรียญ ที่ผ่านมาตำรวจสามารถทลายคดี รวบตัวผู้ต้องหาเป็นชาวเวียดนามรายหนึ่ง ทำการปลอมแปลงบัตรประจำตัวประชาชนและบัตร เอ อาร์ ซี ขายให้แก่เพื่อนร่วมชาติ โดยให้บริการแบบครบวงจร ทำให้นายจ้างที่ไม่ทราบเรื่องบางราย อาจตกเป็นผู้เสียหาย เนื่องจากว่าจ้างแรงงานต่างชาติที่ใช้เอกสารประจำตัวปลอม วันที่ สามสิบ มกราคมนี้นายซูเจินชางนายกรัฐมนตรีนำครม.ทั้งชุดลาออกและจะจัดพิธีรับมอบตำแหน่งครม.ชุดใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นายเฉินเจี้ยนเหรินอดีตรองประธานาธิบดีรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
有没有打算挑战二零二四啊？
ครม.ชุดใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มาก ตำแหน่งรัฐมนตรีด้านความมั่นคงยังเป็นคนเดิม เช่นพลเอกชิวโกเจิ้งรัฐมนตรีกลาโหม นายอูเจาเชี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศ นายชิวไทซานประธานคณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่
但改变我们不能讲说明年突然啪就跳着八周了，
โดยพลเอกชิวโกเจิ้นจะผลักดันการปฏิรูปนโยบายด้านฐานเกณฑ์ต่อไป
所以，呃，这个阶段我也跟他报告，就说我们会持续把以前定的目标啊，在这一年当中我要给落实。
รายชื่อครม.ชุดใหม่รอบที่สองประกอบด้วยนายหลินโย่ชังอดีตผู้ว่าการจีหลงจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย นายสือเจ๋ออดีตรองผู้ว่าการเกาสงรับตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรม นายเสี่ยวจงหวงรัฐมนตรีช่วยวัฒนธรรมโยกไปนั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พระราชวังแห่งชาติหรือกู้กง
接下来故宫对文物的保存要如何去改革，我觉得就考验着接下来萧宗煌在对于文物保存管理的一个能力。
ตำแหน่งอธิบดีกรมประกันสุขภาพจะมีนายสือฉงเหลียงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการรับตำแหน่งแทนนายหลี่โป๋จังครม.ชุดใหม่มีผู้หญิงเพิ่มขึ้นเป็นแปดคน โดยนอกจากหวังเหม่ฮวารัฐมนตรีเศรษฐการและฉีหมิงชุนรัฐมนตรีแรงงานที่ครองตำแหน่งเดิมแล้วยังมีกวนปี้หลิงประธานคณะกรรมการกิจการทางทะเลจวงชุยหยุนรัฐมนตรีคลังซึ่งจะเป็นรัฐมนตรีคลังเพศหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของไต้หวันด้วย